นำระฆังวัชระนะคะมารีวิวทั้งสองเซตนี้นะคะ ให้หลายท่านได้ทดสอบฟังเสียงกัน เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากนี่เลย นี่เซตนี้นะคะก็เป็นระฆังมันตานะคะ ก็คือความหมายคือว่าเป็นระฆังที่รายล้อมด้วยอักขระมนต์หกพยางค์ก็คือโอมณีเปเมโฮม นะคะเซตนี้นะคะก็จะมีรงทองนะคะตรงมันตานะคะเป็นอักขระธรรมทิเบต นะคะเป็นภาษาทิเบต ขนาดความสูงของเขานะคะที่ระฆังอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะโอเคมาทีละอย่าง <laughs> โอเคค่ะ เริ่มต้นจากใบนี้ ระฆังที่นำเข้ามานะคะก็คือส่งตรงมาจากประเทศเนปาลเลยนะคะ ของเขามีความโดดเด่นในเรื่องของการหล่อหลอมเรื่องงานที่เป็น healing งานระฆังงาน full moon งาน singing bowl ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความชำนาญนะคะอันนี้ก็จะเป็นใช้ แร่โลหะนะคะเป็นสตัดโลหะที่ทำให้ขึ้นรูปแล้วก็มีเสียงดังกังวานนะคะ และก็มาชมอีกใบหนึ่งนี่เป็นเซตคลาสสิก คลาสสิกก็คือแบบดั้งเดิมนะคะ เป็นไงคะ เสียงดังกังวานนะคะมีลากยาว นะคะก็เรียกว่าการันตีเรื่องของความกังวานจริงๆนะคะสำหรับเซตของระฆังนะคะ และก็ ในเซตนะคะเราจับเซตคู่นะคะโดยมีเซตของดอเจก็คือวัชระนะคะวัชระอันนี้ก็อยู่ที่ เดี๋ยวก่อนนะคะลืมทุกที ห้า นิ้ว อ่าถูกต้อง เป็นห้านิ้วค่ะ อันนี้ห้าแฉกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็อันนี้ห้าแฉก นี่เข้าเซตเขาเลยนะคะสวยงามมากเลยนะคะก็คือ เป็นเซตนะคะลงทองนะคะแล้วก็เราก็จะมีพู่นิ่มๆมงคลไปให้นะคะเป็นแบบออกโทน สีใบตองนะคะ นี่เป็นเงื่อนไร้ปมและอีกเซตหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเซต ของเขาเลยนะคะนี้ วัชระห้าแฉก โอเคถ้าสนใจนะคะสำหรับจริงๆเราก็จะพยายามรีวิวให้ในแต่ละใบนะคะก็อาจจะแบบไปทีละรอบนิดละกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวอาจจะหลายท่านจะลายตานิดนึงนะคะอันนี้ก็รอบนี้ละกันอ่ะสองใบนะคะสำหรับบางท่านนะคะบอกว่าเอ้ยอยากได้ นะคะนี่เลย นี่นี่เป็นปลอกหุ้ม นะคะ ก็เป็น rare item อย่างหนึ่งที่ควรสะสมนะคะที่ควรมีไว้นะคะสำหรับท่านที่มีเซตของระฆังแล้วก็วัชระดอเจกันตายดอเจแล้วนะคะก็สามารถซื้อซื้อปลอกหุ้มนี้นะคะไปตั้งวางหรือว่าไว้ใส่เวลาเดินทางนี้ก็เรียกว่าปกป้องใส่ได้แบบ โอเคสวยงามเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบเรียกว่า มีซองมีผ้าบุข้างในนะคะ ก็เรียกว่าปกป้องเซตของระฆังนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเหมือนเป็นถุงอีกมีซับในอีกชั้นหนึ่ง นี่เราก็จะมีนะคะ เอามาโชว์สามเซตพอนะคะ เดี๋ยวลายตา อันนี้เป็นแบบ colorful นี่สีน้ำเงิน แบบว่าขรึมๆนิดนึงนะคะ แบบว่าดูเรียบๆนะคะ เรียบแบบมีสไตล์นะคะ ส่วนอันนี้ก็ดูแบบทรงผู้ใหญ่ดูหรูๆนะคะ ก็เป็นแบบสีเหลืองทองนะคะ โอเค ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวราคาลงไปให้นะคะ นี่ โอเค นี่เลยค่ะ